สวัสดีค่ะ ชื่อกี่เพ้านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความงามแบบธรรมชาติ ตบหน้าใบเอิญชนกค่ะ ซึ่งศาสตร์การตบนะคะ คือเป็นศาสตร์ของคนไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วล่ะค่ะ เป็นความงามแบบธรรมชาติ สวยเหนือระดับค่ะ ด้วยเพียงสองมือนี้เท่านั้น ในการที่ทำให้ใบหน้าคุณนั้นมีความสมส่วน ที่ร้านของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 คอร์สด้วยกันนะคะหลักๆ ซึ่งคอร์สแรกเป็นการแนะนำที่มีที่นี่ที่เดียวในโลกเลยนะคะ ก็คือการตบหน้าเฉพาะจุดเสริมโหงวเฮ้งค่ะ เป็นการปรับเฉพาะจุดนะคะ ซึ่งบนใบหน้าของเรานั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 จุดสำคัญค่ะ ซึ่งได้แก่หน้าผาก คิ้ว ตา จมูก ปาก แก้ม คาง และก็หูนะคะ ตบเฉพาะจุดเราก็สามารถปรับเฉพาะจุดได้ค่ะ เพื่อให้เป็นการสวยหล่อและมีใบหน้าที่สมส่วนขึ้นนะคะ ส่วนคอร์สที่ 2 ของเราก็คือเป็นการคอร์สตบกระชับผิวค่ะทำทั้งหมด 1 ครั้งด้วยกัน แต่จะทำทั้งใบหน้านะคะ เป็นการกระชับผิวให้มีความแข็งแรงมากขึ้น กระชับส่วนที่ย้อยให้ย้อยน้อยลง และกระชับส่วนที่เป็นพวกริ้วรอยต่างๆ ให้ตื้นขึ้นค่ะ ส่วนคอร์สที่ 3 นะคะ ก็คือจะเรียกเป็นคอร์สตบหน้าใบเอิญชนกค่ะ อันนี้ก็สามารถตบหน้าได้หลายแบบเหมือนกัน อันเป็นการตบทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ จบคอร์สภายใน 1 เดือน เราก็สามารถจะตบได้หลายแบบ ตบปรับโหงวเฮ้งทั้งใบหน้า ตบหน้าเรียวเล็ก ตบหน้าสไตล์เกาหลี ตบตามดาราสวยหล่อแบบดาราเลย หรือว่าจะตบเป็นตัวเอง หรือจะตบหน้าที่จะสมัครสายการบินก็ได้นะคะ การตบหน้านะคะ ก็จะเป็นศาสตร์ความงามแห่งธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็จะปราศจากสารเคมี และไม่ใช้การศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ครีมเราก็จะไม่ใช้ค่ะ เพียงแค่2มือนี้เท่านั้น ในการกระชับใบหน้าคุณ ปรับเปลี่ยนใบหน้าของคุณ ให้มีความสมดุลมากขึ้น และมีความสวยหล่อมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับกฎของที่ร้านตบหน้าใบเอิญชนกนะคะ มีอยู่เพียง 3 ข้อง่ายๆค่ะ ข้อที่ 1 ทางร้านตบหน้าใบเอิญชนกรับเฉพาะเงินสดนะคะ ข้อที่ 2 หากท่านตบเฉพาะจุดหรือตบกระชับใบหน้า ท่านจะจบคอร์สภายในเพียง 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ ส่วนการตบคอร์สนะคะ จะตบคอร์ส 4 ครั้ง จบคอร์สภายใน 1 เดือนค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ทางกี่เพ้านะคะ ก็คือจะทำสุดความสามารถของกี่เพ้าจะทำสุดฝีมือเลยค่ะ โดยจะมีการถ่ายรูปโพลารอยด์ก่อนหลังเพื่อการเปรียบเทียบให้เห็นผลได้ชัดเจนนะคะ แต่ผลที่ได้รับนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจจะมาใช้บริการที่ร้านตบหน้าใบเอิญชนกนะคะ ยินดีต้อนรับที่บ้านเลขที่ 164/17 นะคะ หมู่บ้านสมกร ถนนรามคำแหง 112 ค่ะ เข้ามาอยู่ถนนเมนเอนะคะ ตัวบ้านสีม่วงเห็นได้ชัดเจนค่ะ ส่วนทางบางท่านถ้าเกิดว่าต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้ที่ 082-344-8885 ค่ะ หรือที่เบอร์ 02-729-3339 นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปชมทางเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www.tobnahome.com หรือจะสะกดภาษาไทยก็ได้นะคะว่าบ้านตบหน้า .com ค่ะ